สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ยอน
สวัสดีครับ
อามันดูด Hei August August จ้ะกำลังจะไปส่งเด็กหน่อยไปโรงเรียนจ้ะซุ่มตีกับฉันเลยไปเก็บผลไม้ต่อนะจ๊ะเนาะก็ซุ่มผีเพิ่นค่ะ นะคะพญายไปส่งพญายไปเก็บน้ำคือเก่าจ้ะนะคะเดี๋ยวมาส่งเด็กหน่อยอยู่โรงเรียนเนาะ
Hæ?
กูดลงแล้ว
Ha det bra. Ha en fin dag.
Ja, jeg må få ta meg sela.
Ikke sikkert vi er hjemme når du kommer hjem, men kanskje.
กูดไปโรงเรียนแล้ว ไปลูกไป
You find very much?
ดอก
Oh.
สวัสดีพี่น้องเข้าค่ะ มาจ้ะมาเก็บบลูเบอร์รี่ด้วยกัน นี่โคแดม เงินเต็มป่าเลยจ้า มา
Okay.
มา
Bye bye.
นี่ค่ะตัดเลยจ้า
Can you put my cola?
เอา
I'm gonna fill it up.
โอเค นี่
Empty.
ไป
Next time. But now I'm a
เนี่ย How much? 10 ลิตร อ๋อ นี่ค่ะ วันนี้เขามีสามทาง เมืองพี่น้อง ดูบอกง่ายหนึ่งจ้ะ วันนี้มาห้าคนนะคะ พี่เพิ่นกับมานำอันนี้เป็นหมอง นี่พี่ย้อนเพิ่นเอา หมองความลับเล่าจ้ะ
Real
อะไร
Very, very sweet.
Very very big. อืม สีดำปาก <laughs> โอ้แดดออกแล้วยอดแฮปซูนแล้ว
Huh?
แฮปซูนแล้ว เราตีจะตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ้งนั่นจ้ะเนาะ ว่ามันหลายสำไหนจ้ะเบิ้งดู หน่วยใหญ่ค่ะป้านี่หน่วยใหญ่ หน่วยตรง แห้งจ้ะ ไอติงพยอดนางพักจ้ะ บรรยากาศบนเขานะคะ พี่น้องวันนี้ฝนตกจ้ะแล้วทาให้เบิ้งก่อนนั่นจ้ะเนาะนี่จ้ะ วันนี้มีฝนตก เบิ่งหน่วยนี่งามๆจ้ะพี่น้องสีแดงสวยๆบ่รู้ว่าพี่มันไปไสแล้วเมื่อกี้เพิ่นเก็บอยู่ตรงหาดเพิ่นไปแสงไหนแล้วเพิ่นค่ะ พู้นค่ะตรงค่ะแถวนี้มีแต่บลูเบอร์รี่นะคะแต่ว่าหน่วยแดงๆบ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง เขาสิตีมาเก็บพี่ก้อยแล้วอยู่อีกฝั่งหนึ่งจ้ะ มา เก็บหาเงินกันพี่น้องเอ้ย กล้องบ่รู้ว่าเปียกน้ำบ่ค่ะ หาเงินกัน ขายโลละ50โครนเนาะจ้ะเนาะ ทำความสะอาดเรียบร้อยจ้ะ50โครนเป็นเงินไทยก็ประมาณ150เอ้ย400กว่าจ้ะ450โอ้บ่แม่น เท่าไหร่ล่ะ100กว่าค่ะ180ไหมล่ะ นึกว่าค่าราคาเห็ด ราคาเห็ด120ต่อกิโลจ้ะ แต่ติดตั้งกล่องถ่ายพี่น้องเบิ่งดีๆจ้ะ
Huh?
สิก้อย
No. You find plenty. But you must go it up, you know.
เก็บทำเวลาจ้ะพี่น้อง แล้วจะไปพับลูกแล้วจ้ะอีกสักหน่อย เนาะค่ะ ป่าแต่มันอยู่ไกลบ้าน ต้องขับรถมาเขามาไกลเติบ แล้วสาวได้สาวเอาพี่น้องเอ้ย ของอยู่ในป่าแล้วเนาะ หาได้หาเอาจากเงินก็ได้ อันนี้เป็นเงินดำเนาะค่ะเงินบ่มีเสียภาษี เขาขายก็บ่ได้เสียภาษีจ้ะ ก็สิได้เต็ม หน่วยเต็มเม็ด ถ้าเขาเฮ็ดงานเขาได้เสียภาษี ค่ะ อันนี้เฮา อุ้ยตรงนี้ดกคักพี่น้องเด้อพาพี่น้องเบิ่งจ้ะ เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่ง ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วจ้ะ เนี่ย มาบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง นี่ ว่าฝนสิบ่ตกตกมาอีกแล้วเห็นแต่แดดออกเมื่อกี้ โอ้ย เดี๋ยวไปพาเขาป่าหาเห็ด หลังจากเก็บบลูเบอร์รี่แล้วจ้ะพี่น้อง ส่งออเดอร์เพิ่นครบแล้ว เก็บเห็ดคือเก่าจ้า ปีนี้เห็ดหยังหลากหลายแหน่จักหน่อย เก็บเห็ดเก็บบลูเบอร์รี่ขาย เก็บหน่วยแดงขายจ้ะ ดกมากมาย ดำตุบๆ นี่ค่ะย่างขึ้นเลยจ้ะ มา ต้นน้อยๆเตี้ยๆแต่ว่าเพิ่นขึ้น หลายดก ใส่ ห้ำหัวละจ้า โอ้พี่น้อง พุ้นนะคะ ทางพุ้นยังดกจ้ะ เด้อมาเด้อ โอ้ เบิ่งดูจ้ะพี่น้อง บลูเบอร์รี่จ้ะ บลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลย เห็นบ่ เห็นบ่ ยาวไปนู่น ยาวไปนู่น ป๊าด ดกคักดกแน่พี่น้อง หน่วยใหญ่พร้อมจ้ะ ตักส่วนขึ้นแบบหนักตึงๆ เลย นี่จ้ะ ส่วนหนักตึงๆ เลย แต่มัน อันนี้ต้นมันสูง มันต้องประคองค่ะ เบิ่งดู พวกนี้ นี่จ้ะ เห็ดก็อยากเก็บบลูเบอร์รี่ก็อยากเก็บพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นเงินไปหมดตอนนี้ เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย เก็บบลูเบอร์รี่ก็ม่วนเอ้ยเก็บบลูเบอร์รี่ก็สะออนเก็บเห็ดก็ม่วน ดำปื้อ เหรียญหน่วยใหญ่ตักง่ายๆเดี๋ยวน้ำหนักดีจ้ะ ว้าย เยอะแยะ เยอะแยะ ดูบลูเบอร์รี่ดูบักง่ายจ้ะลองดู นู่น เห็นไหมพี่น้อง ดกให้จ้ะ ดกมากมายดกมากมาย โอ้ยดกจน กิ่งอันนี้หมดค่ะ นี่นะดู ดู ดู นะจ้ะ เนี่ยเราเอา ตักแล้วก็ยังเอาบลูเบอร์รี่ไปไว้ในรถจ้ะ เดี๋ยวจะตักล่อเราไปเรื่อยๆ หันเวลา หับลูก แต่สำหรับการสำนันจ้ะมันน่าจะได้อยู่ประมาณ 40 50 โลจ้ะ แล้วเบิ่งสรุปตอน ใส่แล้วนะจ๊ะเนาะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ว่าปลาเขาจะได้จักโลนะจ๊ะ ปกติ ซุ่มตีกายเนี่ยมาแต่ว่าหมู่นี้มันบ่มีเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ได้มีทุกปีเด้อค่ะ เฮ็ดก็คือกัน เฮ็ดก็บางปีก็มีบางปีก็บ่มีแล้วแต่ฝนฟ้าอากาศ โอ้ย นี่ค่ะ เป็นลายตาแน่เนาะจ้ะเนาะ ก็สิไปซาให้จ้ะ ให้พี่น้องเห็นความดกมันน่ะนะ มันดกส่ำใด มื้อนี้ตักยากนะมันฝนตกเนาะ ขี้เหงื่อติด ติดหลายจ้ะ เห็นบ่ดำปื้อๆอยู่พี่น้อง เห็นบ่ แต่ว่ากล้องตัวนี้มันสิ เราจะถ่ายไกลอยู่จ้ะ แล้วก็โทรศัพท์เนี่ย ดำปื้อๆ ปื้อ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  ปื้อ นี่จ้าพี่น้องบลูเบอร์รี่ที่เฮาเก็บมานะคะอันนี้เป็นเห็ดเพชรก้อยแล้วเก็บไป อันนี้ของตีเนาะจ้าเนาะตีเดี๋ยวทางนี้นะคะแล้วก็อีกถังหน่อยนึงเนาะจ้ะ แล้วก็อยู่ถังใหญ่25 ลิตรเอ้ยไม่ใช่สิ27 ลิตร28 ลิตรค่ะตรงนี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็อีกถังนึงก็ของตีจ้ะ ถังสีขาวเหมือนกันตัวนี้ของพี่หวานแล้วก็ของพี่แมวข้างหน้าจ้ะอันนี้ของพี่ก้อยเดี๋ยวคนละหลายนะจ๊ะ แล้วก็ข้างบนอีกพี่น้อง นี่ <laughs> คนละ4 3ถุง ข้างบนเนาะจ้ะ4ถุง เนี่ยจ้ะห้องเฮาผลงานเหมือนนี่จ้ะมา อันนี้3 ชั่วโมงนะคะนิดๆ โอ้ค่ะมันตักกันอยู่พุ่น อยู่บอสเหรอ อยู่บอส อยู่บอส ชาเฟน สามสาวลุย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 จ้ะ
เดี๋ยวบอกสิ
เอาออกให้เขา
ผู้บ้านทวิตเดี๋ยวยกเอง
โอ้ เดี๋ยวก็หลังเอิ้งมาช่วย
นี่ยกไหว
นี่ยกไม่ไหวบอกเลย
โอ้ อันนี้ของพี่หวานเหรอ
Ja, men jeg putter baki.
อีกถุงหนึ่งอันเนี้ย
Setter bak i bilen.
โอเคอ่ะ
อีกถุงหนึ่ง